ตอนที่สิบสอง สร้างกองกำลัง การประลองครั้งนี้ ยิ่งทำให้ชื่อเสียงของคุณหนูอี้ถิงดังมากขึ้นไปอีก ทั้งยังช่วยสร้างชื่อให้กับยอดเขาฟ้าร่วง พอปิงปิงกลับขึ้นเขามา จึงได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น อี้ถิง เจ้าเก่งมากเลย ถ้าไม่เป็นการรบกวนเกินไป เจ้าช่วยแนะนำพวกเราบ้างได้หรือไม่ เพราะพลังของเจ้าตอนนี้เทียบเท่ากับศิษย์ฝ่ายในระดับสูงเลยทีเดียว พวกเราจะได้ไม่ต้องไปให้คนพวกนั้นกดขี่ หนึ่งในศิษย์เก่าแทบจะคุกเข่าอ้อนวอน รวมทั้งศิษย์ทุกคนต่างพากันมองมาทางอี้ถิงด้วยความคาดหวัง เด็กพวกนี้มีลักษณะพิเศษ แค่สำนักฉือคุนสอนพวกเขาไม่ได้ ไม่ได้แปลว่าพวกเขาด้อยความสามารถ สู้เอาเวลาในลานฝึกมาสร้างกองกำลังของตัวเองดีกว่า เสียงของเสี่ยวไปดังขึ้นในหัว ทำให้ปิงปิงพยักหน้าต้อนรับทุกคน เฮ้ จากนั้นเสียงชัยโยโห่ร้องดังตามมาติดๆ ขอบใจมากนะอาอี้ เจ้าช่างเป็นคนดีจริงๆ มานตี้เข้ามาตบไหล่จนร่างบอบบางเกือบจะหน้าคว่ำ พอฝ่ามือของมานตี้กำลังจะตบลงมาอีกที ปิงปิงจำต้องรีบเอ่ยห้ามปราม อาม่าน เจ้าอย่าได้ตบลงมาอีกแล้ว มิเช่นนั้น หน้าข้าคงได้ลงไปวัดกับพื้นเป็นแน่ ทุกคนต่างพากันหัวเราะเสียงดัง เมื่อเห็นท่าทางของทั้งสอง เวลานี้บรรยากาศบนยอดเขาฟ้าร่วงแลดูอบอุ่นไม่น้อย ซึ่งผิดกับบรรยากาศบนยอดเขาเทียมจันทร์ ยังดีที่กระบี่ของหรูชิงไม่มีจิตวิญญาณ มิเช่นนั้นแรงสะท้อนกลับคงมากกว่านี้ เด็กสาวนอนเข็นเขี้ยวเคี้ยวฟันบนเตียงด้วยความโกรธเกรี้ยว จนสหายทั้งสามเข้าหน้าไม่ติด หลังจากที่อี้ถิงตกต่ำ คนทั้งสามก็ต้องมานั่งประจบเอาใจหรูชิงแทน เพราะบิดาของหวานหรูชิงเป็นครึ่งเซียนที่มีชื่อเสียง และกำลังจะก้าวขึ้นไปแทนตำแหน่งของเซียนกุยในไม่ช้า และนิสัยของทั้งอี้ถิงและหรูชิงอย่างร้ายกาจไม่ต่างกัน เพียงแต่ยามมีอี้ถิงอยู่ หรูชิงไม่กล้าแสดงออกเท่านั้นเอง นางอี้ถิงถูกลงโทษหรือยัง มะไม่ แต่เป็นสองผู้อาวุโส หรูชิงถึงกับอึ้งไปทันทีที่ได้ยิน สีหน้าท่าทางเริ่มเปลี่ยนเป็นหวาดกลัว เออ แล้ว พวกเขาสืบสวนว่าอย่างไรบ้าง ไม่รู้ แค่รู้ว่าทั้งสองถูกผู้คุมกฎกักตัวเอาไว้สอบสวน ส่วนอี้ถิงถูกปล่อยกลับมาแล้ว ไม่รู้ ไม่รู้แล้วยังมานั่งบื้ออะไรอยู่ตรงนี้อีกเล่า ก็ไปสืบมาเซ่ เสียงตวาดของหวานหรูชิง ทำให้สามเด็กสาวรีบวิ่งออกจากห้องของนางอย่างรีบร้อน เฮ้อ ข้าละเกียจพวกบุตรสาวเซียนพวกนี้จริงๆ แต่ละคนนิสัยเหมือนกันหมด พอออกมาจากห้องได้ ทั้งสามคนก็พากันเค้นเสียงด้วยความเกลียดชัง เมื่อก่อนหรูชิงก็เคยทำเช่นนี้กับอี้ถิงเช่นกัน ร่างบอบบางที่นั่งอยู่บนเตียง เริ่มจะนั่งไม่ติด ต้องลุกเดินไปเดินมาเหมือนหนูติดจั่น เพราะความจริงแล้ว เป็นหวานหรูชิง ใช้บารมีบิดา แอบติดสินบนผู้อาวุโสทั้งสอง เรื่องยาสร้างเกราะปาน นั้นจึงเป็นเหตุผล ว่าเหตุใดเกราะปานของอี้ถิงถึงได้แตกง่ายดายปานนั้น และก่อนหน้านั้นที่มันยังอยู่ได้ เพราะไม่เคยถูกโจมตีมาก่อน พอรู้ว่าสองผู้อาวุโสถูกสอบสวน หวานหรูชิงจึงกลัวว่าจะถูกซัดทอดมาถึงตัวเอง ไม่มีใครรู้ผลการสืบสวนของทางสำนัก หลายวันผ่านไป เรื่องนี้ก็เงียบหายไปเฉยๆ มีเพียงสองคนเท่านั้นที่ยังไม่ลืม หนึ่งคือปิงปิง และอีกหนึ่งคือหรูชิง หลังจากวันนั้น อี้ถิงก็กลายมาเป็นผู้นำของศิษย์ในหุบเขาฟ้าร่วงโดยปริยาย โดยได้คำแนะนำของเสี่ยวไปและเสี่ยวเฮย ทุกคนใช้เวลาฝึกฝนตามคำแนะนำของปิงปิง แทนที่จะไปฝึกฝนในลานร่วมกับศิษย์ยอดเขาอื่น และเพราะคำแนะนำของท่านจอมมาร เพียงวันเดียว เด็กเหล่านี้ไม่เพียงจะผูกวิญญาณกับอาวุธประจำกายได้ ยังทำให้กระบี่บินได้อีกด้วย แม้กระทั่งการบ่มเพาะยังรุดหน้าไปไกลจนเหนือยอดเขาอื่น ด้วยความที่ยอดเขาฟ้าร่วง เป็นยอดเขาที่ถูกทอดทิ้ง จึงไม่เคยได้รับโอสถและหินปานที่ทางสำนักแจก ศิษย์เหล่านี้ถึงต้องยอมไปเป็นข้ารับใช้ให้ศิษย์หุบเขาอื่น หรือหากโชคดีได้รับใช้ศิษย์ฝ่ายในก็มักได้ค่าตอบแทนมากหน่อย แต่หลังจากปิงปิงเข้ามาจัดการ เรื่องแรกที่ศิษย์ทุกคนต้องช่วยกันทำ คือเรื่องที่พัก เด็กทุกคนได้ออกกำลัง โดยการตัดไม้สร้างห้องพักกันด้วยตัวเอง จนมีพอเพียงต่อห้องละคน จากนั้นก็สร้างโรงครัวและโรงอาหาร เริ่มปลูกพืชผัก สมุนไพร ไปจนถึงเลี้ยงสัตว์ ทุกอย่างก็เหมือนจะครบ แต่ก็เหมือนไม่ครบ ข้าว่าพวกเรายังขาดอะไรบางอย่าง ร่างบอบบางยืนอยู่บนโขดหินครุ่นคิดพักใหญ่ ศิษย์ทุกคนที่นั่งอยู่ด้านล่างก็พากันคิดตาม เปาะ เสียงดิดนิ้วทำให้ทุกคนหันมาสนใจอี้ถิงที่ยืนอยู่บนโขดหินอีกครั้ง ข้ารู้แล้วว่าพวกเรายังขาดอะไร อะไรหรือ หินปราณ พวกเราต้องทำการค้า หินปราณก็เหมือนเงินทองที่เอาไว้ใช้จ่าย ไม่ว่าจะทำอันใดก็แล้วแต่ ถ้าไม่มีเงินย่อมไม่อาจทำได้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงนับว่าสำคัญ ในเมื่อทางสำนักไม่แจกก็ต้องหามาเอง ในสำนักมีหอภารกิจ พวกเราลองไปดูดีไหม ความเห็นจากหนึ่งในศิษย์เก่าทำให้ปิงปิงต้องถามกระบี่ไม้ในใจ เสี่ยวเฮ้ย หอภารกิจคืออันใดหรือ หอภารกิจ คือหอที่ทางสำนักรับงานมาให้ลูกศิษย์ ได้ทั้งฝึกฝนเพื่อหาประสบการณ์ และยังได้ค่าตอบแทน แล้วแต่ความยากง่าย พลังระดับเจ้าสามารถรับงานระดับความยากขั้นกลางได้สบาย เจ้าควรลองดู เพื่อจะได้มีประสบการณ์ หลังจากที่ฟังคำอธิบายของกระบี่ไม้จบ ปิงปิงก็ชวนม่านตี้ พร้อมด้วยศิษย์เก่าที่เป็นรุ่นพี่อีกสามคนตรงไปยังหอภารกิจ ลักษณะของหอภารกิจ เป็นหอทรงสี่เหลี่ยมมีสามชั้น แต่มองเห็นเพียงสองชั้นเท่านั้น เพราะชั้นล่างสุดอยู่ใต้ดิน ใช้เป็นห้องเก็บของ ภายในลานด้านหน้าจะมีป้ายประกาศติดอยู่มากมาย แบ่งเป็นระดับ แค่กลุ่มของปิงปิงเดินเข้ามา ก็ตกเป็นเป้าสายตาผู้คนทันที ไม่ต้องพูดถึงชุดที่สวมใส่ที่เป็นสัญลักษณ์ของศิษย์นอก เฉพาะเข็มกลัดของยอดเขาก็ไม่สมควรมาเดินเพ่นพ่านในหอภารกิจแล้ว แต่นี่ถึงกับไปยืนอ่านประกาศ พวกเจ้ามาทำอันใดที่นี่ กลับออกไปซะ อย่ามายืนให้เกะกะแถวนี้ หน้าป้ายภารกิจระดับล่าง เสียงตวาดจากเบื้องหลังทำให้กลุ่มศิษย์ของหุบเขาฟ้าร่วงต้องพากันหันกลับไปมอง ยังมัวมามองอะไรอยู่อีก ข้าสั่งไม่ได้ยินหรือ ด้วยความที่ยังไม่เข้าใจสถานการณ์ ปิงปิงจึงพาทุกคนหลบให้โดยไม่คิดจะเอ่ยอะไร แต่เหมือนว่าเด็กกลุ่มนี้จะไม่ยอมจบง่าย มายืนรออะไรอีก ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ คนไร้ยางอายอย่างพวกเจ้า ใครใช้ให้เสนอหน้าเข้ามาส่งเดช เห็นแล้วเสียสายตา เด็กหนุ่มและเด็กสาวห้าคน สวมชุดสีเขียวปีกแมลงทับ มองมายังกลุ่มของปิงปิงด้วยสายตาเหยียดหยาม ท่าทางดูถูกดูแคลน เดิมทีปิงปิงไม่อยากมีปัญหา แต่พอเห็นท่าทางของคนพวกนี้แล้วก็ทนไม่ไหว ไม่ทราบว่าหอภารกิจมีกฎข้อไหนห้ามพวกเราเข้ามาหรือ นี่เจ้ากล้าต่อปากต่อคำกับศิษย์ฝ่ายในหรือ อยากถูกไล่ออกจากสำนักหรือไร เด็กสาวในกลุ่มก้าวขึ้นมายืนเท้าสะเอวเบื้องหน้าปิงปิง พร้อมกับตะคอกเสียงดัง ทำให้ผู้คนที่อยู่บริเวณนั้นพากันหันมอง ปิงปิงยกแขนขึ้นกอดอก มองอีกฝ่ายตั้งแต่หัวจรดเท้าด้วยสายตาดูถูกดูแคลนไม่แพ้กัน แล้วศิษย์พี่ไปเป็นเจ้าสำนักตั้งแต่เมื่อใด ถึงได้มีสิทธิ์ไล่คนอื่น นี่เจ้า กลุ่มเด็กชุดเขียวโกรธจนหน้าดำหน้าแดง จะเถียงก็เถียงไม่ออก ได้แต่ยืนอ้าปากพะงาบพะงาบ มานตี้เห็นแล้วถึงกับฉีกยิ้มกว้าง มองอี้ถิงด้วยสายตาชื่นชม ส่วนศิษย์เก่าทั้งสามที่อยู่ด้านหลัง พากันยิ้มเยาะด้วยความสะใจ เพราะถูกศิษย์ฝ่ายในพวกนี้กดขี่ข่มเหงมานาน พวกเจ้าจะเลือกภารกิจหรือไม่ ถ้าไม่เลือกก็หลีกไป อย่ามามัวยืนเกะกะขวางทาง เสียงคนกลุ่มใหม่ที่เพิ่งเดินเข้ามา ทำให้ทั้งสองกลุ่มต้องพากันหันไปมอง คารวะศิษย์พี่หงซานเจ้าค่ะ พอเด็กสาวในชุดสีเขียวเห็นว่าเป็นผู้ใด สีหน้าท่าทางก็เปลี่ยนเป็นเอียงอายทันที จนปิงปิงเห็นแล้วนึกอยากจะหัวเราะออกมา จากนั้นทุกคนก็พากันคารวะศิษย์หลักทั้งสี่ ยกเว้นอี้ถิงที่ยังยืนกอดอกนิ่งเฉย เพียงมองเลยไปยังศิษย์หญิงจากยอดเขาโอสถที่ยืนอยู่เบื้องหลังของหงซาน และชายหนุ่มอีกสามคนที่เหลือ พอทุกคนหลบให้ กลุ่มของหงซานก็เดินเข้าไปเลือกภารกิจระดับต่ำจากป้ายประกาศด้วยท่าทางหยิ่งยโส ไม่แม้แต่จะเหลือบแลหรือทักทายศิษย์คนอื่น มีเพียงเด็กสาวจากยอดเขาโอสถ ที่ทำท่าทางเหมือนเพิ่งจะเห็นอี้ถิงก่อนจะแซงหวาดกลัว เข้าไปเกาะแขนของหงซาน จนอีกคนหันมาถลึงตาใส่นาง ปิงปิงได้แต่ยืนกระพริบตาปริบๆ เลิกคิ้วมองอีกฝ่ายด้วยความงุนงง ส่วนม่านตี้ที่ยืนอยู่ด้านข้างต้องหันมากระซิบกระซาบด้วยความสงสัย อาอี้ ศิษย์พี่หงซานเป็นอะไรไป เหตุใดถึงได้มองเจ้าเช่นนั้น เป็นโรคขาดสมองมั้ง โรคขาดสมอง มานตี้ยืนขบคิดอยู่นานก็คิดไม่ออกว่าโรคที่สหายว่ามันคืออะไร จนกระทั่งกลุ่มของหงซานเดินจากไปถึงได้เอ่ยถามอีกครั้ง มันเป็นโรคอย่างไรหรือ ก็พวกผู้ชายโง่เง่าที่มักถูกผู้หญิงหลอก ช่างเถิดอย่าไปสนใจเลย หลังจากที่ผู้คนเริ่มหนาแน่นขึ้น กลุ่มเด็กชุดเขียวก็รีบไปเลือกภารกิจโดยไม่สนใจกลุ่มของปิงปิงอีก ดูเหมือนว่าอยากจะตามกลุ่มของหงซานให้ทัน จากนั้นปิงปิงและพรรคพวกถึงได้เข้าไป ศิษย์พี่ ถึงอย่างไร พวกท่านก็อยู่ในสำนักมานานกว่าข้า พวกท่านก็เลือกมาซักงานสองงานเถิด ปิงปิงยกหน้าที่ให้ศิษย์เก่าทั้งสามเป็นฝ่ายเลือก เพราะทั้งตัวนางและม่านตี้ยังไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องนี้ และที่น่าชื่นชมคือ ทั้งสามนับว่ามีความรู้แน่นพอสมควร ไม่เพียงแค่สามารถเลือกภารกิจระดับต่ำที่ไม่ยากมาได้สองงาน แต่ยังเลือกที่มีค่าตอบแทนสูงอีกด้วย จากนั้นทั้งห้าก็พากันไปลงชื่อขอรับป้ายทำภารกิจ ท่ามกลางสายตาดูถูกเหยียดหยามของทั้งศิษย์ฝ่ายในและศิษย์หลัก ผู้อาวุโสที่รับผิดชอบหอภารกิจ จดชื่อแล้วมอบป้ายให้กลุ่มของศิษย์นอกโดยไม่เอ่ยถาม ปิงปิงคล้ายรู้สึกถึงสายตาเห็นใจจากชายชรา แต่ก็เพียงครู่เดียว หลังจากที่รับป้ายภารกิจเรียบร้อย ทั้งห้าก็พากันกลับขึ้นเขาไปเตรียมตัว